สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลเซเว่นเอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ 3 มกราคมปี 2568 ครับไม่จะมีอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะครับสำหรับวันนี้คู่แรกครับเป็นลาลิกาสเปนครับบาเลนเซียพบกับเรอัลมาดริดครับในเวลาตี 3ตรงครับคู่มาครับเป็นซูเปอร์โกปาอิตาเลียนาครับยูเวนตุสพบกับเอซีมิลานครับในเวลาตี 2ตรงครับคู่ต่อมาครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับนิชปาทาแลนด์ครับในเวลาตี 3ตรงครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างบาเลนเซียพบกับเรอัลมาดริดครับศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนกลับมาฟาดแข้งอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้โดยคู่เอกประจำวันเสาร์จะเป็นการพบกันระหว่างค้างคาวบาเลนเซียทีมอันดับที่ 19 ฟอร์มกำลังย่ำแย่ครับเปิดบ้านเมตายาสเตเดียมครับผมรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงไล่ล่าแชมป์อย่างดุเดือดครับผลงานเจอกันนะครับทั้ง2ทีมพบกันบาเลนเซียเปิดบ้านเสมอเรอัลมาดริดไปแบบสุดมัน2-2ครับเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสถิติทางฝั่งการเจอกันทั้ง2ทีมเรอัลมาดริดเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับโดย 6 เกมหลังสุดเรอัลมาดริดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอย่างไรก็ดีครับสถิติรวมกัน 20 นัดบาเลนเซียชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 11 ครับส่วนทางฝั่งบาเลนเซียครับคาร์ลอส คอเบรานครับกุนซือของบาเลนเซียกำลังเจอปัญหาในการจัดทัพเมื่อผู้เล่นตัวหลากหลายคนมีการบาดเจ็บครับการจัดทัพชุดใหญ่จะไม่มีตัวของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่โคเชกายามุตตาดิกาบีเทียรี่กาเรยาครับแล้วก็ราฟาเอลเมียวิเซนเต้ครับที่บาดเจ็บหมดแล้วก็เอนโซบาเรเนเซียครับผมที่เจ็บซ้ำในเกมล่าสุดต้องไปพักอีกรายครับรวมไปถึงโคเชรุยกายาเปเปรูครับที่โดนแบนอดลงในเกมนี้ข่าวดีคือมุสคาเดกาบีเทียรี่กาเรยาดาเฟลเมียวิเซนเต้หายเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามเกมนี้คาดว่าจะมาบ4-2 3-1 ครับโดยผู้รักษาประตูอย่างสตอรี่ดิมิทรีเอฟสกี้แผงหลังประกอบไปด้วยดิมิทรีฟอลเคลมุสตาเดกาบีคริสเตียนมอสเกรายาเรกกาซิโอรอฟสกี้แดนกลางจะวางฮาเวียร์เกรราครับจับคู่กับราฟาเอลเมียวินเซนเต้แนวรุกจะใช้ของลูอิสดิโอจาโดมิงกอสอันเดรสลิเบโรอาเมดาแล้วก็เดียโกโรเปชสนุนอูโกดูโรที่ยืนค้ำเป็นหน้าเป้าต่อไปครับจากที่ทางฝั่งเรอัลมาดริดครับกุนซืออย่างคาร์โล อันเชลติครับกุนซือมากประสบการณ์กับเรอัลมาดริดจะไม่มีตัวของดานี่กาบาคาเอเดมิรันเตาดาวิดอาราบาที่มีการบาดเจ็บครับส่วนวินิซิอุสจูเนียร์ติดโทษแบนข่าวดีคือจะได้ตัวของจูดเบลลิงแฮมหายจากโทษแบนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับต้องบอกครับว่าจะมา4-2-3-1ครับโดยผู้รักษาประตูยังคงเป็นติโบกุตัวแนวรับประกอบไปด้วยลูคัสปาเกสอันโตนิโอลูดิเกอร์ออเรเดียเชอร์มานีเอดูอาโดคามาวิงกาแดนกลางใช้ตัวของเฟเดโกบาเบเดคุมกลางร่วมกับดานี่ซาบายอสแนวรุกคือโรดิโก จูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็บราฮิมดิอาสโดยมีคิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นหน้าเป้าต่อไปครับฟอร์ส่วนนะครับบาเลนเซียอันดับที่19มี12คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาราเบส2-2ครับฟอร์มล่าสุดไม่ชนะใครมา4เกมเดียวกันโดยเสมอ2เกมแพ้2เกม6เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้3โดยรวมแล้วฟอร์มย่ำแย่ครับเรอัลมาดริดครับอันดับที่2มี40คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่า4-2ครับฟอร์มล่าสุดชนะ2เกมต่อกันชนะ4เกมจาก6เกมหลังสุดครับในวันนี้ครับบาเลนเซียกำลังอยู่ในฟอร์มที่ย่ำแย่อย่างหนักครับฟอร์มการเล่นก็แย่ครับเกมรับหละหลวมเสียประตูง่ายเกมรุกฝืดสนิทแม้จะไม่ได้เล่นนานแต่ในบ้านเนี่ยไม่ได้เปรียบอะไรมากนักตรงกันข้ามครับเรอัลมาดริดที่กำลังอยู่ในฟอร์มมั่นใจขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายรายครับแต่สภาพโดยรวมแล้วเหนือกว่าเจ้าถิ่นเยอะเกมนี้คาดว่าทีมเยือนจะครองบุกใส่ตั้งแต่ต้นเกมครับและมีโอกาสสูงที่จะคว้าชัยชนะกลับออกไปได้ครับสกอร์ครับเรอัลมาดริดชนะ3-1ครับฟันธงครับเรอัลมาดริดบุกคว้าชัยชนะครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลอิตาลีซูเปโกปาอิตาเลียนาครับรอบรองชนะเลิศระหว่างยูเวนตุสพบกับเอซีมิลานครับศึกอิตาลีซูเปโกปาอิตาเลียนาครับเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศโดยคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เป็นการพบกันของมารายูเวนตุสทีมอันดับที่ 6 ของเซเรียอาที่ฟอร์มกำลังแกว่งครับพบกับปีศาจแดงดำเอซีมิลานทีมอันดับที่ 8 ของอิตาลีฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าทางได้อีกครั้งครับเพราะงั้นเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดเสมอแบบไร้สกอร์0-0ครับในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับภาพรวมแล้วเจอกันทั้ง2ทีมเนี่ยค่อนข้างสูสีครับแต่ช่วงหลังยูเวนตุสทำได้ดีกว่าเล็กน้อยครับโดย 6 เกมหลังสุดยูเวนตุสชนะ1เกมเสมอ3เกมแพ้2เกมอย่างไรก็ดีครับสถิติรวม 20 นัดหลังสุดยูเวนตุสเนี่ยชนะ9เกมเสมอ8เกมแพ้3เกมครับถ้าที่ทางฝั่งยูเวนตุสครับเดียโกมอตากุนซือของยูเวนตุสกำลังเจอปัญหาในการจัดทัพเมื่อผู้เล่นตัวหลักหลายรายมีการบาดเจ็บล่าสุดเนี่ยเขาจะไม่มีตัวของอาคาดิอุสเมนริกทิโมธีเวอาเกลสันเบรเมอร์ฮวนดาบิดกาบัตมูริโอโรดิโกเฟลาเชสที่บาดเจ็บครับข่าวดีคือตัวของดักลาสหลุยโชเรสเดปารูครับหายเจ็บกลับมาพร้อมลงสนามเกมนี้คาดว่าจะมาบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีผู้รักษาประตูอย่างมาเตียเบริกแผงหลังประกอบไปด้วยนิโคโรซาวนาเฟเดโกกาติปีแอร์การูรูครับแล้วก็อันเดียสกัมเบียโซแดนกลางจะวางมานูเอลโลกาเตลลี่จับคู่กับเคเฟนตูรามอูเรียงใช้แนวรุกอย่างฟรานเชสโกกอนซาซาเตอุนครูปไมเนสซามูเอลเอมมังกุราครับสนับสนุนดูซานวันฮาวิดยืนค้ำเป็นหน้าเป้าเกมในวันนี้ครับสถิติฝั่งเอซีมิลานครับเปาโรเซอร์จิโอคอนซิโกครับกุนซือของเอซีมิลานมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันครับตัวนี้จะไม่มีตัวของโนอาโอคาฟอร์ที่บาดเจ็บครับด้านกระสับเขาว่าจะหมด4-2-3-1ครับโดยมีผู้รักษาประตูไมค์เมยองรับประกอบไปด้วยเอเมสันมาเตโอกราเบียสมาริกเชียวเตโอเอนองเดสแดนกลางใช้งานของยูซุฟฟอฟาน่าคุมเกมกับไทจานี่ไรเดอร์สครับผมแล้วก็แนวรุกจะวางของชามูเอลอูชุกเช่อาริอันโดคิมิเนสสนับสนุนหน้าเป้าอย่างอาบาโรโมราตาและสกอร์เกมวันนี้ครับฟอร์สุดนะครับยูเวนตุสอันดับที่6มี32คะแนนเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟิออเรนติน่า2-2ครับฟอร์สุดเสมอ3เกมติดต่อกัน6เกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยครับแต่เสมอ3เกมฟอร์มโดยรวมถือว่าค่อนข้างฝืดเสมอเยอะไปหน่อยครับแม้ฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครเลยแต่เสมอเยอะจัดเอซีมิลานอันดับที่8มี27คะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอโรม่า1-1ครับฟอร์สุดชนะ3เกมเสมอ2เกมแพ้1เกมครับ6เกมล่าสุดแพ้เพียงเกมเดียวฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆครับในกรณีครับทั้ง2ทีมต่างมีปัญหาตัวผู้เล่นอย่างยูเวนตุสเนี่ยมี ปัญหาเยอะกว่าครับโดยเฉพาะแนวรับที่ขาดตัวหลักไปหลายรายฟอร์มช่วงหลังก็ค่อนข้างจะฝืดหนักไปทางเสมอครับแนวรุกเนี่ยไม่ได้เฉียบคมมากนะขณะที่เอซีมิลานฟอร์มกำลังดีขึ้นเรื่อยๆครับเกมรุกเริ่มกลับมาอันตรายแม้เกมนี้จะเป็นบอลถ้วยแต่ทั้งสองทีมน่าจะเน้นเกมรัดกุมดูแล้วเอซีมิลานน่าจะมีโอกาสเบียดชนะไปได้เล็กน้อยครับสกอร์ที่ครับเอซีมิลานชนะ1-0ครับฟันธงกับเอซีมิลานเฉือนวิวครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์บอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างนิชพบกับแลนครับศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนัดที่ 16 ประจำฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เป็นการพบกันระหว่างนิชทีมที่ 6 ฟอร์มกำลังแผ่วครับเปิดบ้านอาริอันเอริเวร่าครับรับการมาเยือนของแรนทีมอันดับที่ 2 ที่เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับคืนมาใน 2 นัดล่าสุดผลงานเจอกันนะครับเกมล่าสุดทั้ง 2 ทีมเจอกันเป็นแรนเปิดบ้านเอาชนะนี้ไปได้2-0ครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาภาพรวมแล้วเจอกันทั้ง 2 ทีมค่อนข้างสูสีครับเกมหลังสุดนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้2 4โดยรวมไป20 นัดหลังสุดนี้ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 4 ครับซึ่งทางฝั่งนิดครับฟรองซ์ไฮเซ่กุนซือของนิดกำลังเจอปัญหาในการจัดทัพเมื่อผู้เล่นตัวหลากหลายรายมีการบาดเจ็บเกมนี้เนี่ยไม่มีของดันเต้ มอร์แกน ซองซงอาริอับดี เชเรมีโบกา เมรินบาเตริมัส เมอร์ฟี่ ยูซุฟ เอนดาอิชิเมเย่ อองตวนเมนดี้ วิกเตอร์โอรันโปครับที่บาดเจ็บทั้งหมดครับว่าจะหมก4-3-3 โดยมีผู้รักษาประตูอย่างมาชินบูก้าแผงหลังประกอบไปด้วย ชอลอง โดบัมบา ชองแคร โตริโบ ปาโบ โรซาริโอ โรแมงเปโร แดนกลางจะวางเฟรเฟรน ตูราม ฮิชาม บูดาอุย อเล็กซิส โคโมริช แนวรุกที่ใช้งานของไกตอง ลาบอกครับผม แล้วก็เอวาน เกรซอง โซฟิยาน ดิยอฟครับถ้าที่เราฝั่งแรนครับฮองเกส ซัมปารีครับกุนซือของแรนไม่มีตัวของอาริดูเซดูครับแล้วก็โดอันอาเลมดาครับที่มีการบาดเจ็บแต่จะได้ตัวของวาเมดโอมารีแล้วก็นายเยฟังเกอร์หายเจ็บกลับมาช่วยทีมครับทีนี้ครับว่าจะมาบวก4-3-3 โดยมีแผงหลังประกอบไปด้วยอาริออฟ เทเฟ่วาเมดโอมารีคริสโตเฟอร์โวโรวังอาชิองแดนกลางจะวางเบงจาแมงบูริโคนายเยอร์เกิลบัฟติฟซันตามาเรียแนวรุกจะใช้ตัวของมาแตงตริเย่กับอาโนการิมูเอนโดแล้วก็อามินกรีครับผมฟอร์สุดนะครับนี้อันดับที่6มี24คะแนนครับเกมสุดไปเสมอ USC Constantinople 1-1 ในศึกเฟรนช์ครับฟอร์มล่าสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 3 6 เกมหลังสุดแพ้ไปถึง 3 เกมฟอร์มโดยรวมถือว่าแผ่วลงไปมากครับในบ้านเนี่ยยังโหดยังไม่แพ้กันเลยครับในบ้านและอันดับที่ 12 มี 17 คะแนนครับเกมสุดบุกไปชนะบล็อกโด 4-1 ครับในศึกเฟรนช์ครับฟอร์มสุดชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 3 6 เกมหลังสุดชนะแพ้สลับกันไปครับแต่ 2 นัดหลังสุดเก็บชัยชนะรวดเลยครับแต่เกมเยือนในลีกยังไม่ชนะกันเลยครับแนวโน้มกำลังครับนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่ตกครับแถมยังมีปัญหาตัวเล่นบาดเจ็บเยอะมากครับเกมรุกฝืดเกมแรกมีข้อผิดพลาดบ่อยครับแม้จะได้เล่นในบ้านแต่ไม่ได้เปรียบอะไรมากนักตรงกันข้ามครับแรนที่กลับมามั่นใจได้อีกครั้งเก็บชนะมา 2 นัดติดเกมรุกเริ่มกลับมาเข้าฝักแล้วครับดูแล้วครับเกมนี้มีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มหรือเอาชนะพลิกล็อกได้เลยทีเดียวครับสกอร์เดียการเสมอ2-2ครับฟันนงครับแรนมีสิทธิ์ลุ้นบุกชาแต้มครับแล้วสการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็ขอจากไปนี้ครับหากใครชอบก็ลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นใจผู้ผมนะครับการวิเคราะห์บอลในวันนี้ก็จากไปนี้ครับสวัสดีครับผม